และวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังแชทชาโชว์ของเราค่ะที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะคะและลูกทุ่งพอดแคสต์ค่ะก็ตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าออยจะได้คุยกับพระเอกหมอลำนาฏศิลป์ยอดฮิตสมจิตบ่อทองนะคะซึ่งเป็นสุดยอดตำนานอีสานตัวจริงเสียงจริงนะคะต้อนรับเข้าสู่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยชาวอีสานทุกๆท่านครับ ผมสมจิต บ่อทองรายงานตัวครับ
ค่ะนะคะต้องบอกว่าคิดฮอดคิดฮอดนะคะ <laughs> นะแต่ว่ายังแบบยังดีใจที่ได้ฟังกุหลาบขาวผ่าน
คิดฮอดคิดฮอดครับ <chuckles>
เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยให้ได้ยินเสียงคุณอาสมจิตให้ชื่นใจบ้างเนาะ
ครับผม
อืมนะคะสมจิตบ่อทองนะคะเอ่อมีทองเป็นบ่อนี่จริงไหมคะ
<chuckles> เป็น เป็นสกุล เป็นนามสกุล <chuckles>
<laughs> อ้าว
หาทองยังไม่เจอในบ่อ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
อ้าวเหรอคะหนูก็นึกว่ามีทองเป็นบ่อเนี่ยอยากจะขอสักนิดสักหน่อยตอนนี้ทองแพงด้วยนะเนี่ย
<chuckles> เอ้ย ยังหาไม่เจอว่ามันซ่อนอยู่ ของบ่อ <chuckles>
<laughs> ปกติแล้วคุณอาก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่ทางอีสานจังหวัดไหนบ้างอะคะที่ที่อยู่ที่บ้านนะคะ
ครับ ส่วนมากจะปักหลักอยู่ขอนแก่นนะครับ
อ๋อขอนแก่นนะคะอ่าแล้วตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะได้เย็นลงหรือยังคะ
เริ่มหนาวนะครับ เริ่มอากาศเย็นแล้วครับผม
โอ้โฮดีจังเลยนะคะซึ่งแหมได้ยินเสียงแบบนี้ก็ทำให้หายคิดถึงไปเยอะนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยตอนเนี้ยคุณอาสมจิตบ่อทองเนี่ยก็ได้ปล่อยเพลงกุหลาบขาวมาซึ่งติดอยู่ในชาร์ตของ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนี่ สี่ห้า สัปดาห์เป็นเดือนกว่าๆแล้วนะคะ
ครับ กราบขอบพระคุณแฟนๆทุกๆท่านมากนะครับผม ที่ให้การต้อนรับกุหลาบขาวเป็นอย่างดีครับ
อืมนะคะเป็นยังไงบ้างคะพอเราปล่อยเพลงมาแฟนๆก็ยังคิดถึงยังเข้าไปดูในยูทูบยอดวิวนี่พุ่งตลอดเลย
ครับ ก็ภาวนาครับ หลังจากที่ชื่นชอบกุหลาบแดงมา อ่า แล้วก็เป็นเพลงใกล้จะลืมสมจิตบ่อทอง ก็พอดีกุหลาบขาวเป็น
<laughs>
เต็มตัว ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากครับผม
อืมนะคะใครเขาจะลืมคุณอาสมจิตบ่อทองคะเนี่ย
<chuckles>
เออนะคะ
อืม ภาวนากันเด้อ
อืมนะคะยิ่งโดยเฉพาะวันที่สามธันวาคมเป็นวันอาทิตย์ที่ลูกทุ่งสแควร์ของเราก็จะได้เจอเจอกับตัวจริงเสียงจริงของเจ้าของตำนานกุหลาบแดงแล้วก็ล่าสุดกุหลาบขาวนะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณอาแบบว่าจะได้มาเจอเจอแฟนๆชาวกทมมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่ในกรุงเทพนี่เยอะมากเลยนะคะ
<chuckles> ตื่นเต้นมากครับผมว่าแต่ก่อนก็เคยอยู่เวที เวทีไทย เวทีหลายๆเวทีใน
อ๋อ
แฟนเพลงก็ชื่นชอบมากตั้งแต่ อ่านำมาทีมงานวงสมจิตบ่อทอง แก่นนครไปทำการแสดงนะครับ
ค่ะ
ได้หลายครั้งก็ได้รับการต้อนรับจากแฟนเพลงแฟนหมอลำเป็นอย่างดีนะครับ ก็
อืม
ก็ไม่อยากให้ผิดหวัง
ค่ะ นะคะ คือมาลูกทุ่งสแควร์ครั้งเนี้ยรับรองว่ากุหลาบแดงนี่กำลังอ้าเต็มเวทีเลยใช่ไหมคะ
ครับผม มีกุหลาบแดงไปเกี่ยวข้าวคอยนางด้วยมีให้แอบรักน้องนวลกุหลาบขาวครับหลายๆกรนะครับ
<chuckles> อื
ไปพบ
ม
กันให้อิ่มๆครับผม
ค่ะ นะคะ ไปฟ้อนไปม่วนกันหน้าเวทีแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า โอ้โฮ โอกาสที่จะได้เจอคุณอาสมจิตในกรุงเทพบางทีก็ เอ๊ะ จะไปหาตามหาที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ได้ยินว่าคุณอาสมจิต บ่อทองเองก็ไปแบบ on tour กับทางพี่ช้างเดชาธรผู้บริหารของ เก้าสิบ ของเราเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไปไปหลายที่ด้วยครับผม
อืม นะคะ อย่างเช่นที่ไหนบ้างคะ
เวทีไทยสัญจรอุบลมั่งร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์แล้วก็สกลนคร
อืม แจ่มเลยนะคะ ทีนี้พอมาเจอกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่ โอ้โฮ สุดยอดเลยนะคะ
ครับผม
เนาะ นึกภาพแบบว่าหมอลำเรานี่บุกกลางกรุงแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ
ครับผม มัน
<chuckles>
ได้ดนฟังดนตรีหมอลำมามันก็จะโจมันก็สนุกแล้วการเป็นคนอีสานเป็นเลือดคนอีสานมันจะยังไงล่ะมันจะทึ่งขึ้นมาเลย
อืม นะคะ
สนุกไปด้วยลืมเหนื่อยนะครับ
ลืมเหนื่อยแน่นอนรับรองนะคะ ฟ้อนเต็มที่กันไปเลยทีเดียวนะ ซึ่งถ้าถามว่ากุหลาบขาวนี่คุณอาสมจิตห่างจากซิงเกิลเดิมนานแค่ไหนคะ
นานอยู่นะกุหลาบแดงในปีสามสาม
อืม ค่ะ สี่ สี่สาม ห้าสาม หกสาม นี่ โอ้โฮ กุหลาบสองดอกนี่ห่างกัน
ครับผม
สามสิบ ปีได้นะคะ
ครับผม
โอ้โฮ
อ่าแล้ว กุหลาบขาวเนี่ยก็ดีเหมือนกันลองทำกุหลาบขาวดู
ค่ะ นะคะ
จากสมมาจากสมหวังแล้วก็ในอดีตแล้วก็เรามาเอ่อไม่ใช่ผิดหวังนะเป็นเป็นแฟนเขาห่างเหินไปที่กทมอะไรไม่เห็นส่งข่าวส่งอะไรไม่ไปยังไงยังไงเนี่ย
ค่ะ
เออ
อืม นะคะ ออยชอบมากเลยท่อนที่ร้องว่ากุหลาบสีขาวถึงคราวแห้งเฉา เขาบินจากนาไม่ลาสักคำ
ใช่
คือทำนองตรงเนี้ยมันเพราะจังเลยเนาะ
ใช่กุหลาบสีขาวถึงคราวแห้งเฉาเขาบินจากนาไม่ลาสักคำโอ้สาริกาทำไมใจดำกุหลาบไม่ช้ำทั้งช่อรอเธอ
อืม สุดยอดมากเลยทีเดียวนะ เสียงดีไม่มีตกเลยนะคะคุณอา
ครับขอบคุณครับ
นะคะ มีวิธีการแบบดูแลสุขภาพดูแลน้ำเสียงลูกเอื้อนอะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมันเป็น
<chuckles>
ความสามารถเฉพาะตัวมัน
<chuckles>
พอมันนึกอยากจะร้องจะรำไปตามทำนองอะไรมันมีลูกพิเศษแล้วมันหยอดมาเองครับอืม
อ๋อเหมือนเป็นพรสวรรค์ใช่ไหมคะ
ผมมันจินตนาอารมณ์มันก็ไปตามเนื้อเพลงตามเนื้อเรื่องมันก็ทำอะไรมันมันออกมาเป็นสิ่งที่พอใจนะ
เออ ค่ะ อื
แต่
ม มันเป็นแบบตาม
เหมือนทำ มันเป็นเรื่องจริงไปเลย
อ๋อ คือจริง ๆ ก็เหมือนกับเป็นพรสวรรค์นั่นแหละค่ะคุณอา คือแบบเราร้องออกมาจากใจ จากความรู้สึกของเรา มันก็ รำก็ฟ้อนไปเรื่อย ซึ่งมันก็กลายเป็นแบบถูกอกถูกใจคนฟังมาก ๆ
ครับผม
อา นะคะ สุดยอดมาก ๆ เลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะกับคุณอาสมจิตร บ่อทอง ปกติตอนนี้นี่งานเป็นยังไงบ้างคะ มีทุกวันเลยไหมคะ?
ตรงนี้มีทุกวันครับจนถึง
โอ้โฮ
วันที่สิบหกธันวานะ
สิบหก ธันวานะคะ ก็คือแน่น ๆ เลย แล้วก็ข้ามปีไปนี่คือถ้าเกิดใครจะจองคิวนี่ต้องทำยังไงบ้างอะคะ?
ก็ต้องต้องผ่านทางเก้าสิบ เอฟ เอ็ม ก็ได้นะ
อา ดีเลยค่ะ โทรมาเลยนะคะ ใครจะจองคิวนะคะ <laughs>
ทางทางผ่านทางท็อปไลน์ไดมอนด์
ค่ะ
ท็อปก็ได้คุณเหมียวก็ได้ครับผม
อ๋อ นะคะ ก็คือสอบถามคิวได้ ปีหน้านี่ก็ยังมีคิวอยู่ใช่ไหมคะ?
ครับมีครับผม
โอเค จัดเต็มให้เลยนะคะ สำหรับทุกงานรับรองม่วน ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แล้วก็กุหลาบขาวเนี่ย เข้าไปชม เอ็ม วี กันได้ที่ช่องยูทูบของ Topline Music Official ด้วย
ครับผม
อา นะคะ อะ คุณอาขาให้เชิญชวนแฟน ๆ ที่ฟังอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยววันที่ สาม ธันวาคม ไปม่วนหน้าฮ้านด้วยกันค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอีสานมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำเด้ออันเป็นที่รักของยิ่งของผมสมจิตบ่อทองเด้อมักชอบหรือว่ากุหลาบแดงหรือว่าก่อนเก่าๆอ่าในอดีตอะพอมาเจอกุหลาบขาวก็ขอให้ฮักให้แพงกันไปโดนๆติดตามฟังกุหลาบขาวให้ได้หลายๆวิวเด้อวันที่สามธันวาคมพบกันแน่นอนครับที่ลูกทุ่งสแควร์เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับกับขึ้นเก้าสิบรักไทยนะครับอ่าพอกันแน่นอนครับไปโจโจน้ำกันด้วยครับเด้อกุหลาบขาวถึงขาวแล้วแก้วมณีไก่คอนหน้ามองขี่กระต่ายคนหัวใจสลายรอวันตายไปมือมือคือใจร้ายบ่สร้างตายังหากเธอโทรฟังสัญญาเก่าบ่เคยลืมเอ่ย
ค่ะ นะคะ ขอบคุณคุณอาสมจิตร บ่อทองมาก ๆ เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
ครับ
ไปถ่ายรูป ไปเซลฟีด้วยกัน ไปร้องกุหลาบแดงกุหลาบขาวม่วน ๆ ด้วยกันทุกเพลงเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ